ถือว่าแบบในทุ่งครุตรงเนี้ยเจ้าเดียวเลย เปิดมาสิบกว่าปีแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ แฟนเพจ makanhalalguide นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดใหม่ทุ่งครุประชาอุทิศนะคะหกสิบเอ็ดเออแถวๆนี้มันจะมีตรงเขาเรียกว่าแถวๆบางมดเนาะพามากินกล้วยปิ้ง เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง ตามมานะเข้ามาเลย ร้านกล้วยปิ้งหญิงเดียวเป็นไง นี่กล้วยปิ้งไม้อย่างนี้เลย นี่เขาขายมานานยังคะเนี่ยร้านนี้
ขายมานานแล้วค่ะ
ขายมานานแล้วจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่หนูเออสิบกว่าปีตั้งแต่หนูอยู่บางมดนานเนี่ยเพื่อนก็หิ้วไปตลอด สั่งหิ้วกันตลอดนี่ เราใช้กล้วยอะไรอะคะนี่ กล้วยน้ำว้าเออนี่ ปกติเราขายวันหนึ่งสูงสุดเนี่ยกี่หวีได้คะ
อ่าห้าสิบห้าสิบหมีสี่สิบหมีได้ค่ะ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบหวี
อ่าใช่จ้ะ
ห้าสิบหวีไม่ธรรมดานะห้าสิบหวีก็คือได้ได้เป็นลูกแบบนี้ว่าเยอะอยู่นะคะเออแต่ว่าขึ้นขึ้นชื่อจริงๆถ้าแถบนี้ร้านเนี้ยกล้วยปิ้งเนี้ยเด็กบางมดจะรู้จักกัน
อ๋อ
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
คำถาม แล้วร้อนอยู่แต่ไม่เป็นไรเขา
แต่ก็ทน
พัดลมแรงอยู่ข้างหลังพัดลมแรงใช้ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช้ได้ค่ะ
signature ของเขาก็คือเขาใส่ไม้ย่างแบบนี้เลยโดยบางบางที่บางที่จะเป็นตะแกรงแต่ของเราคือใส่ไม้เสียบเสียบ
ใช่จ้า
นี่ ไม้หนึ่งก็หนักอยู่นะได้ได้เยอะนะ มาแล้ว สามสลาวค่ะ แป๊บนึงนะ ออกไม่ได้ โอเค เจอเจ้าของร้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นสัมภาษณ์กับคนทำอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเปิดขายมาตั้งแต่แรกคือเราเริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
รุ่นแม่ค่ะแม่
อ๋อ คุณแม่เริ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้คือตัวน้ำจิ้มมันคือมีความพิเศษเพราะว่าแบบ
อืมมันจะหอมหวานแบบคือส่วนมากจะหวานแบบคือหวานแหลม
อ่า
อันนี้จะเป็นเหมือนแบบมันเป็นความกลมกล่อมรวม
อ่าหวานหวานเค็มๆ ก็คือแบบอร่อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แอบถามพี่เขาบอกว่าวันหนึ่งอ่ะ เยอะที่เคยเยอะสุดคือห้าสิบหวี
อ๋ออืมถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาไงคะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์อะค่ะจะอยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบวีค่ะใช่
เจ็ดสิบถึงแปดสิบหวี
แต่ว่าเป็นช่วงอืมมีมีช่วงเป็นช่วง เหนือค่ะใช่ใช่ประมาณ
high season อะไรเงี้ยเนาะช่วง high season อะไรเงี้ยเออ
นั้นค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ลูกค้าเขาก็มารอแล้วนะเขามาซื้อเต็ม
ค่ะ
อันนี้ก็คือร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลย
ใช่วันหยุดไม่แน่นอนแล้วแต่ว่าแต่ส่วนมากจะขายทุกวันใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ ถือว่าแต่ไม่หยุด
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอ่อเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เริ่มต้นประมาณแปดโมงค่ะที่แน่นอนสุด
แปดโมงสุด
ใช่ค่ะ
จนถึงหกโมงตลาดปิด
ประมาณหกโมงถึงห้าโมงเย็น
อ่า ราคาเริ่มต้นก็คือ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ใช่
ได้ไปเซตหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ขั้นต่ำคือซื้อได้เลยไม้หนึ่ง
ใช่ค่ะไม้หนึ่งยี่สิบบาทขั้นต่ำ
เออ นี่มาดูพี่เขาทำข้างใน ลาดจะได้เห็นเลยเนาะ เห็นไหมนะ นะนี่ เราก็จะได้อย่างนี้เลย ก็จะเป็นชิ้น สองไม้สี่สิบบาท ไม้เดียวก็ได้ขายหมด กล้วยปิ้งฮาลาลถ้าพูดถึงแถวนี้เราก็เหมือนมีเจ้าเดียวเลยเนาะนี่เนาะ ถือว่าแบบในทุ่งครูตรงเนี้ย เจ้าเดียวเลย เปิดมาสิบกว่าปีแล้ว นี่ แต่น้ำน้ำอันนี้เขาหอมจริงๆใช้เวลาเคี่ยวนานไหมคะ
อ่าประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงค่ะ
โอ้ถึงจะได้ความอร่อยโอ้โห
อ่า จุกจุก
น่ากินมาก
จุกจุกไปเลย
จุกมาก แล้วคือซดนะน้ำจิ้มเนี่ยไม่ได้จิ้มธรรมดานี่มาแล้วเดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ อันนี้ชุดสี่สิบบาทสองไม้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราไปไปไปชิมกันนะคะ ได้มาแล้วนะจ๊ะกล้วยปิ้ง ถุงเบอร์เริ่มเลย นี่เขาให้น้ำแบบซอสมันแบบน้ำจิ้มมันเยิ้มๆอย่างนี้เลย เราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนุ่มว่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยว่ะ มันร้อนแล้วมันพอดีมันแบบมันร้อนๆอ่ะ อืม กินยั่วลูกเผ็ดนิดนึง ตัวตัวกล้วยค่ะเขามันแบบเลือกมันพอดีเลยแบบมามาปิ้งมาปิ้งแล้วทีนี้แบบมาทุบๆด้วยอ่ะมันไม่ได้แข็งจนเกินไปแล้วมันมีความนิ่มเหมือนกึ่งกึ่งสุกกึ่งกึ่งไม่สุกอ่ะกล้วยอ่ะเออตัวน้ำจิ้มไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยมาก แบบกลมกล่อมจริง เออ แวะกันมาได้มาละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวไปแอดมินไปร้านอื่นต่อเออเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ makanhalalguide ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าไปกดช่องอื่นนะกดช่องนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ